อยู่ที่แฟนเพจนะครับใครที่สนใจอยู่เนี่ยลองพิจารณากันดูนะครับว่าราคาที่เขาปรับเนี่ยมันไปต่อได้ไหมมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าผมรีวิวเนี่ยมันน่าซื้อทุกคันนะผมก็มักจะบอกเสมอว่าถ้าเขาปรับมาแล้วเนี่ยถ้าเราสนใจเราพอใจก็ซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเขาปรับมาแล้วก็จริงแต่ว่าเอ้ยมันยังแพงอยู่อ่ะไม่ชอบนะครับก็มองผ่านไปนะเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของรถดังนั้นผมจะไปบอกว่ามันต้องเหลือราคาเท่านี้ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะด่าผมนะครับก็เอาที่ความเหมาะสมแล้วกันนะครับดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับถ้ามันซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็มองผ่านไปนะครับ นะครับอย่างตรงนี้นะครับผมก็มารีวิวค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้รีวิวรถหน้าร้านเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะไปรีวิวรถบ้านฝากขายนะครับด้านในโกดังเนาะประมาณนั้นก็ไม่ค่อยได้ดูรถหน้าร้านเขาเท่าไหร่นะครับจากเดิมนะครับที่มีจอดอยู่หน้าร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอย่างด้านนอกก่อนเนี่ยคือเมื่อก่อนมันจะมีพวกรถปีใหม่ๆนะครับรวมไปถึงพวกรถSUV รถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเยอะมากๆผมได้ทำการสอบถามไปยังเจ้าของนะครับเขาบอกว่ามีการขายไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับมีการโละไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับน่าจะมีประมาณ 30-40 คันได้นะครับที่โละไปนะครับเรียกว่าหายไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรถหน้าร้านนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อครับว่ามันยังมีคันไหนน่าสนใจบ้างนี่ครับอย่างทางด้านในนะครับเมื่อก่อนตรงนี้นะครับมันจะจอดรถหรูๆหลายคันมากๆครับเรียกว่ารถแพงๆนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเจ้าของก็ทำการทยอยตัดไปหลายคันมากๆนะครับขาดทุนไปเนี่ยหลายหมื่นบาทนะต่อคันนะย้ำว่าต่อคันหลายหมื่นบาทนะครับก็เอาเป็นว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิป มันเป็นนรกของคนขายนะครับแต่ว่ามันเป็นสวรรค์ของคนซื้อนะสำหรับใครที่มองหารถมือสองนะครับในช่วงนี้นะครับหลายๆสถานประกอบการก็ทยอย หั่นราคาปรับราคานะครับเพื่อไปต่อนะครับหรือปิดกิจการอย่างที่ผมบอกไปนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ว่ามันมีคันไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนน่าสนใจบ้างนะครับเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับเนี่ยฮะอย่างคันนี้สดๆร้อนๆเลย D-Max Space Cab นะครับ นี่ฮะหลังไมค์นะครับเมื่อสักครู่ผมลองถามกับเจ้าของไปนะครับคันนี้เนี่ย ขาดทุนไปประมาณ 50,000 บาทได้นะครับตั้งแต่ตอนซื้อเข้ามานะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะสำหรับตรงนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับมือต่อมือนะครับหน้าเล่มสวยๆสภาพไม่มี วินวิวอัพแต่อย่างใดนะครับก็ตามนั้นนะครับผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับราคาของรถนะครับมันอยู่ที่แหล่งที่มาของรถด้วยนะครับอย่างคำว่าแบบรถบ้านมือต่อมือเล่มสวยๆอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีราคาที่สูงกว่าราคารถทั่วไปนิดหน่อยประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารถเขาเนี่ยจะมีสภาพที่ 100% ขนาดนั้นนะฮะดังนั้นมันเป็น ค่านิยมแล้วกันนะครับของคนที่จะซื้อรถมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับอย่างคันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเจ้าของก็ขายขาดทุนไปนะครับประมาณ 50,000 บาทนะครับเห็นแจ้งกับผมไว้อย่างนั้นนะฮะแล้วก็เพิ่งมีคนมาซื้อไปนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เขียนป้ายจองไว้อยู่นะครับสำหรับ D-Max คันนี้อย่าง Revo คันนี้นะครับถ้าย้อนไปเมื่อสักปลายปีที่แล้วนะครับหรือว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาซื้อขายกันก็ 600,000 บวกลบนะฮะหรือว่า5 ไปปลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ6ต้นๆก็มีให้เห็นนะเพราะว่าตัวนี้เป็นโฉมปี 18 นะ4ประตูนะครับเป็น Prerunner ก็ปัจจุบันนะครับราคาปรับนะอันนี้คือเจ้าของหั่นยับยับนะเหลือ 500,000 ต้นนะครับ <laughs> เรียกว่าหายไปเป็นแสนนะครับจากปีที่แล้วปลายปีที่แล้วนะครับก็ใครสนใจก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับอย่างเงี้ยผมมองว่าคุ้มนะสำหรับใครที่มองหารถมือ2สเปคประมาณอย่างเงี้ยไว้ใช้งานนะครับราคาปรับมาโอ้โหเรียกว่า หั่นกันยับยับอะนะครับถ้าเป็นราคาปกติเนี่ยมันก็ เรียกว่าถูกกว่าราคาขายปกติพอสมควรนะครับสำหรับโฉมนี้เนาะอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับกับ Revo นะครับปี 2016-17 นะครับเป็น Prerunner Cab เกียร์ออโต้นะครับซึ่งสเปคเนี่ยทางช่องตำรารถเนี่ยคือมีคนขอมาเยอะมากนะครับแฟนเพจขอมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับ กระบะเกียร์ออโต้งบไม่ได้แรงมากนะครับอย่างคันนี้นะครับถ้าเป็นราคาตลาดทั่วไปนะครับที่ซื้อขายกันก่อนหน้านี้นะครับ 400,000 กว่าๆนะครับยืนพื้นเลยประมาณ4 กว่าๆปัจจุบันนี้นะครับปรับลงมาเหลือ3ปลายเท่านั้นนะครับเรียกว่าหั่นกันยับยับอ่ะคือบางที่ผมเจอ36 35 36ด้วยซ้ำนะครับสำหรับสเปคนี้นะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถนะครับแต่ต่ำกว่า 400,000 แน่นอนเรียกว่าทางเจ้าของเนี่ยหั่นกันขาดทุนประมาณไม่ต่ำกว่า 50,000อ่ะสำหรับสเปคนี้นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นคันนี้ด้วยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าผมแอบดูสเปคตัวรถเขาไป ประมาณหนึ่งแล้วนะครับหน้าเล่มสวยจัดแล้วก็ไมล์โคตรน้อยอ่ะคันนี้ไมล์ประมาณ 30,000 โล 2-3 หมื่นแถวๆนี้นะครับแล้วก็สภาพนี่คือไม่ชนไม่เคลมนะสำหรับคันนี้นะประกันชั้นหนึ่งยังอยู่ด้วย นะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าได้อย่างเงี้ยคุ้มแน่นอนนะครับแล้วราคาที่หั่นกันมานะครับขาดทุนกันยับยับประมาณเนี้ยนะฮะอยู่ประมาณ3ปลายๆนะครับสเปคก็คือเกียร์ออโต้ Smart Cab นะครับ Prerunner เนาะปี 16-17 แถวๆนี้นะครับค่อนข้างพร้อมนะสำหรับคันนี้นะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคันไหนที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับหรือผ่านตาหรืออยากจะสอบถามข้อมูลคันไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เจ้าของไว้นะครับใต้คลิปเลยแล้วกันเนาะมาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับFord Ranger ในโฉม Wildtrak คันนี้นะครับปี 16-17 สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่อง 2.2 นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับราคาเดิมนะครับที่เขาตั้งขายกันไว้หรือว่าราคาตลาดทั่วไปคันนี้ก็ 400,000 กว่าๆนะครับก็ตามนั้นนะครับตอนนี้นะฮะราคา3 ปลายๆเท่านั้นนะสำหรับสเปคประมาณนี้นะดูสิครับ Ford Ranger นะครับในโฉม Wildtrak 4 ประตูเกียร์อัตโนมัติด้วย นะครับเหลือ 300,000 ปลายเท่านั้นนะครับคือหั่นกันยับยับคือหลายๆที่ผมยังเห็น 4 กว่ากันอยู่เลยอะสำหรับสเปคประมาณเนี้ยนะครับแต่ร้านนี้ก็มีการปรับแล้วนะครับเหลือ3ปลายๆเท่านั้นนะครับก็ ดูเอานะครับแล้วก็พิจารณาเอานะครับว่ามันคุ้มไหมถ้าเราจะซื้อมาใช้งานนะครับสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับแต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะครับก่อนหน้านี้ที่มีคนสอบถามเข้ามานะครับอยากได้สเปคประมาณนี้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ค่อนข้างพร้อมมากนะเรียกว่าปรับราคามาแล้วน่าซื้อจัดๆนะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะครับเจ้าของแจ้งว่าคันนี้เนี่ยขาดทุนประมาณ 70,000 หลังจากตอนที่เคยซื้อเข้ามานะครับคือซื้อต่อฝรั่งมาว่าง่ายๆนะครับนี่ฮะคันนี้นะครับประมาณนี้นะครับเหลือ 300,000 ไปปลายเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่นะสำหรับสเปคนี้มาดูอีกหนึ่งคันนะครับกับ Fortuner นะครับเรียกว่าเป็นรถ SUV ที่ราคาเนี่ย แข็งโป๊กมาตลอดนะครับหรือว่าเป็นรถมือสองที่ราคาไม่เคยตกเลยนะครับมันมีมูลค่าทางการตลาดสูงมากนะครับสำหรับ Fortuner ก็คือถ้าเป็นรุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆเนี่ยคือราคาเนี่ยเละเทะไปหมดแล้วนะครับแต่ยังคงมีรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับในประเทศไทยนะครับที่ราคายังแข็งอยู่อย่างคันตรงหน้านี้นะครับเป็น Fortuner ในโฉมเครื่อง 3,000 นะครับเกียร์ออโต้นะครับปี 2012 นั่นเองนะครับสภาพตัวรถค่อนข้างสวยมาพูดถึงราคากันนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ซื้อขายกันก็ประมาณ 600,000 บวกลบนะครับอาจจะ 5 ปลาย 6 ต้น 6 ถ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ขึ้นอยู่กับสภาพความพร้อมของตัวรถด้วยนะครับ นี่ฮะแต่อย่างคันนี้ต้องบอกว่ารถสวยนะครับแล้วก็ค่อนข้างพร้อมใช้เลยทีเดียวรถใช้งานมาน้อยด้วยนะครับแค่แสนโลเท่านั้นนะสำหรับคันนี้ราคานะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนหน้านี้ซื้อขายกันประมาณ 600,000 บวกลบปัจจุบันนี้นะครับ5กลาง 5 ต้นก็ซื้อได้แล้วนะครับกับสเปคประมาณนี้ เรียกว่าไม่เคยเห็น Fortuner ราคาตกขนาดนี้มาก่อนหรือว่ามีการปรับราคาโหดร้ายขนาดนี้มาก่อนนะครับก็ตามนั้นนะครับด้วยความที่อย่างว่านะมันต้องไปต่อนะครับดังนั้นใครที่มองหาอยู่สเปคประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะ ซื้อรถมือสองนะครับสักคันหนึ่งเอามาใช้งานนะครับอย่างคันตรงหน้านี้อย่างที่บอกไปนะครับ Fortuner ตัวนี้นะครับไม่เคยเห็นราคาตกขนาดนี้มาก่อนปัจจุบันนี้นะครับ5ต้น 5 กลางอย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ5ต้น 5 กลางเจ้าของขายแล้วนะครับลองติดต่อเข้ามาดูนะครับก็ปรับมา ขาดทุนพอสมควรนะครับถ้าถามผมประเมินจากสายตาเนี่ยผมว่าขาดทุนประมาณ100,000นะครับจากที่ตอนที่เขาซื้อเข้านะฮะการราคาปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ตามนั้นนะครับอยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับใครที่มีกำลังพอจะซื้อได้นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับสำหรับสเปคประมาณนี้คันนี้ก็ต้องบอกว่าเสียดายแทนแฟนเพจช่องตำรารถเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่มองหาสเปคนี้อยู่นะครับเนื่องจากว่าเขาเพิ่งตัดสินใจขายไปนะครับเนี่ยกำลังมีคนจะมารับรถนะครับเจ้าของแจ้งว่าขาดทุนเกือบแสนนะสำหรับคันนี้นะ Prerunner 4 ประตูนะครับเกียร์ออโต้เรียกว่าโอ้โหแบบคือดำจัดๆอ่ะคันนี้ใครได้ไปคุ้มนะรถวิ่งน้อยมากนะครับแล้วก็ มีความเดิมของตัวรถค่อนข้างเยอะทีเดียวคือก่อนหน้านี้ผมคิดว่าจะรีวิวตัวนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่า มีคนสอบถามเข้ามานะครับแต่ก็ไม่ได้รีวิวนะครับดังนั้นก็ไม่ทันแล้วนะครับก็เจ้าของยอมขายขาดทุนไปเกือบแสนนะครับผมมองว่ามันอยู่ที่ความพร้อมของคนที่จะซื้อมากกว่านะครับอย่างตรงนี้เนี่ยคนที่เขาซื้อเนี่ยเขามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วแล้วจังหวะประจวบเหมาะคือทางเจ้าของเขาเนี่ยอยากจะปรับอยากจะโละพอดีนะครับแล้วคนที่ซื้อก็มีกำลังพอดีเหมือนกันนะก็ถือว่าคุ้มไปสำหรับคนที่มีกำลังซื้อนะครับด้วยความที่ว่ามันซื้อได้ถูกกว่าตลาดทั่วไปเกือบแสนนะครับประมาณนั้นนะครับอยู่ที่ความเหมาะสมเนาะอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคนด้วยนะครับสำหรับใครที่มีงบอยู่แล้วมีความพร้อมอยู่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับตรงนี้ก็มันจะบอกว่ามันน่าซื้อทุกคันมันก็ไม่ใช่นะครับเอาที่ว่าเราพร้อมไม่พร้อมดีกว่าเนาะใครที่พร้อมกว่าก็ซื้อได้ก็ซื้อไปก่อนเนาะประมาณนั้นหลังจากที่ดูรถหน้าร้านปีใหม่ๆไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูรถด้านหลังบ้างนะครับปีเก่าหน่อยนะครับแล้วก็เป็นพวกรถฝากขายก็มีปรับราคาเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ปรับนะหลายคันปรับชนิดที่แบบโอ้โหขาดทุนกันยับยับเหมือนกันนะคันละ 3-4 หมื่นเป็นอย่างต่ำนะครับสูงสุดก็น่าจะ 5 6 7 หมื่นแถวๆนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีคันไหนน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับรถปีเก่าหรือว่ารถฝากขายรถบ้านฝากขายประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะอย่างรถเก๋งอย่างเงี้ยครับ Vios Yaris นะครับปรับราคาหมดเลยนะเอาเป็นว่าผมอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดในทุกๆคันนะครับใครสนใจคันไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยมานะครับหรือว่าจะลองโทรสอบถามทางร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะประมาณนั้น D-Max Highlander 4 ประตูปี 06 นะครับถ้าเป็นราคาขายกันเมื่อต้นปีเนี่ยยัง 300,000 บวกลบอยู่นะสเปคนี้นะครับหรือ 2 ปลายเป็นอย่างต่ำปัจจุบันนี้ครับ2กลางก็ซื้อได้แล้วนะครับไม่ได้ราคาคือเรียกว่าไม่ได้แรงแล้วนะตอนนี้นะครับใครที่สนใจหรือว่าเป็นแฟนของรุ่นนี้อยู่นะครับก็อยู่ที่พิจารณานะครับคุ้มไม่คุ้มเขาปรับมาประมาณนี้นะครับผมก็คงจะไปบอกไม่ได้ว่าให้เขาปรับอีกลดอีกมันก็ไม่ใช่รถของผมนะฮะประมาณนั้นอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนว่าทางร้านเจ้าของนะครับปรับมาแล้วมันได้เท่านี้จริงๆนะครับสนใจไม่สนใจถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอีกเรื่องนึงเอาเป็นว่าถ้าใครถูกใจสนใจก็ติดต่อมาใครมองว่าปรับแล้วมันยังแพงอยู่ก็มองผ่านไปแล้วกันเนาะจะได้ไม่เกิดดราม่าเนาะประมาณนั้นทางด้านนี้ D-Max ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็ปรับเช่นกันนะครับสำหรับ D-Max 4 ประตูนะในโฉมนี้นะ นี่ครับนี่ก็เช่นกันเนาะ D-Max Highlander นะครับแคป ก็ปรับเหมือนกันนะครับอย่างต่ำๆฮะ50,000ท่องไว้เลยครับจากราคาตลาดนะครับปรับลงประมาณ 50,000 ในแต่ละคันนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบไม่ชอบสนใจไม่สนใจนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับรถมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับราคามากนักเอาเป็นว่าถ้าผ่านตาคันไหนสนใจคันไหนก็อย่างที่บอกครับติดต่อกันเข้ามาคันนี้ก็ปรับราคานะ D-Max 4 ประตูนะคันนี้นะครับ รวมไปถึง Mazda BT50 Pro นะครับในโฉมแคปยกสูงแบบนี้นะปี 2012 13 นะแถวๆนี้นะสำหรับคันนี้ปรับลงมาเหลือ 200,000 ต้น 200,000 กลางเท่านั้นเองนะครับราคาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปรับมาเหลือ2ปลายๆนะครับแล้วก็2กลางนะครับก็ตอนนี้เจ้าของก็คือปรับลงมาเหลือ2ต้นๆไม่ถึง2กลางนะครับสำหรับสเปคประมาณนี้นะ เนี่ยฮะเรียกว่าปรับโหดพอสมควรนะสำหรับกลางปีนี้นะครับ หลายๆคันนะรถบ้านฝากขายนี่คือไม่ใช่ว่าปรับราคาแต่รถหน้าร้านนะครับอันนี้คือรถบ้านเอามาจอดฝากขายกันเนี่ยหลายๆเจ้าของนะครับก็ทยอยปรับเช่นกันนะครับเนี่ยครับอย่างคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ Toyota Prerunner ในโฉมแคปเครื่อง 3,000 นะครับรถบ้านเดิมๆสวยๆนะเล่มสวยๆนะคันนี้นะครับ นี่ฮะโอ้โหดูสิ ไม่ได้เลวร้ายนะครับคันนี้ปรับลงมานะครับจากเดิมขายกัน3กลางนะครับ ปี 2014 นะครับคันนี้เหลือ3ต้นๆเท่านั้นเอง 14 15 นะโฉมนี้นะครับราคาตลาดก็ซื้อขายกันยัง3กลางนะครับก็ปรับมาเหลือ3ต้นเท่านั้นเองนะครับ31 32 ก็ซื้อได้แล้วนะสำหรับสภาพสเปคประมาณนี้นะครับดูอีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Hilux Vigo ในโฉม Prerunner Smart Cab นะครับคันนี้เนี่ยราคาตลาดเดิมนะครับก่อนที่จะปรับเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ300,000 ต้นๆนะอันนี้เราพูดถึงเฉพาะรถบ้านก่อนนะรถบ้านแบบเดิมๆหน้าเล่มสวยๆสภาพสวยๆนะฮะราคาซื้อขายกันประมาณ3ต้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับเจ้าของปรับลงมาเหลือประมาณ2กลางถึง2ปลายอยู่แถวๆนี้นะครับอยู่ที่แฟนเพจนะครับใครที่สนใจอยู่เนี่ยลองพิจารณากันดูนะครับว่าราคาที่เขาปรับเนี่ยมันไปต่อได้ไหมมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าผมรีวิวเนี่ยมันน่าซื้อทุกคันนะผมก็มักจะบอกเสมอว่าถ้าเขาปรับมาแล้วเนี่ยถ้าเราสนใจเราพอใจก็ซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเขาปรับมาแล้วก็จริงแต่ว่าเอ้ยมันยังแพงอยู่อ่ะไม่ชอบนะครับก็มองผ่านไปนะเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของรถดังนั้นผมจะไปบอกว่ามันต้องเหลือราคาเท่านี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะด่าผมนะครับก็เอาที่ความเหมาะสมแล้วกันนะครับดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับถ้ามันซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็มองผ่านไปนะครับผมจะรีวิวแบบเป็นกลางนะครับสภาพตัวรถดีไม่ดีนะครับราคาก็อย่างที่บอกไปนะผมไม่สามารถไปกำหนดให้ได้นะว่ามันจะถูกหรือจะแพงแต่ผมก็จะทำหน้าที่ต่อรองให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้แล้วกันเนาะดังนั้นก็อย่ามาต่อว่าผมเลยว่าเฮ้ยมันปรับแล้วเนี่ยมันยังไม่น่าซื้อเลยมันยังแพงอยู่เลยอะไรเงี้ยก็ผมบอกในทุกๆคลิปว่าผมไม่ใช่เจ้าของรถนะครับดังนั้นดูเอาเป็นวิทยาทานว่ามันปรับแล้วเนี่ยมันซื้อได้หรือไม่ได้แค่นั้นพอนะครับถ้าใครสนใจบอกผมติดต่อมาเลยเดี๋ยวผมมาลองขับให้มารีวิวให้อย่างละเอียดว่าเฮ้ยจุดนั้นมันดีไม่ดีหรือว่ามันพร้อมไม่พร้อมยังไงดีกว่าเนาะเอาเป็นว่านะครับใครที่กำลังมองหารถมือ2เอาไว้ใช้งานนะครับในช่วงที่เขามีการปรับลดราคาตรงนี้นะครับผมมีคอนเทนต์นะครับแล้วก็จะไปรีวิวในหลายๆสถานที่นะครับที่เขามีการติดต่อเข้ามานะครับอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยไปรีวิวให้หน่อยนะครับเพราะว่าเขาอยากจะปิดกิจการและอยากจะโละก็มีเยอะมากมายนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อเนี่ยถ้าคลิปนี้ยังไม่ถูกใจกดติดตามไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามีรีวิวเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปถึง ผู้ประกอบการต่างๆนะครับที่อยากให้ช่องตำรารถไปรีวิวนะครับเพื่อโปรโมทการขายก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทางช่องตำรารถนะครับยินดีนะครับถ้าอยู่ในวิถีที่ไม่ไกลมากนะครับที่ผมวิ่งรีวิวอยู่เป็นประจำนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปรีวิวให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ ปรับลดราคานะครับหรืออยากจะโละรถที่มีอยู่ในครอบครองเพื่อจะไปต่อในธุรกิจหรืออยากจะเลิกกิจการเนี่ยก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงคงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ